นายอนุทินชาญวีรกุล ลงนามสัญญา อาจทำให้ไทยเสียดินแดนถาวร สวัสดีครับพี่น้อง แอดและทีมงานลองวิเคราะห์ข้อความที่เขียนในสัญญา ที่นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีของไทย ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา แอดสะดุดกับข้อความที่อยู่ในสัญญานั้นคือ Reaffirm our commitment to the settlement of border dispute and border demarcation through peaceful means and international law, refraining from the threat or use of force or any acts of provocation, and Joint Boundary Commission J B C as the bilateral mechanisms to work through border-related issues through peaceful means in accordance with their respective mandates in coordination governors to peacefully manage in accordance with the outcome of the discussion under the J B C and the cessation of all activities which expand the scope of the disputes and further escalate tension. ตามความเข้าใจภาษาไทยหมายความว่า เป็นการยืนยันความมุ่งมั่นของเรา ในการยุติข้อพิพาทเรื่องพรมแดน และการกำหนดเขตแดนด้วยสันติวิธี และกฎหมายระหว่างประเทศ งดเว้นการคุกคาม การใช้กำลัง หรือการกระทำใด ๆ ที่เป็นการยั่วยุ และให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี เป็นกลไกทวิภาคี ในการดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพรมแดนด้วยสันติวิธี ตามภารกิจของคณะกรรมาธิการแต่ละฝ่าย โดยมีผู้ประสานงานเพื่อจัดการโดยสันติวิธี ตามผลลัพธ์ของการหารือในที่ประชุม เจ บี ซี และยุติกิจกรรมใด ๆ ที่จะขยายขอบเขตของข้อพิพาทและเพิ่มความตึงเครียดให้มากขึ้น แอดขอย้ำว่านี่เป็นข้อตกลงที่เรายอมรับกติกาการปักหมุดใหม่ ที่ไม่ใช่หมุดเดิมที่มีอยู่แล้วระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เป็นการตอกย้ำให้เราต้องยอมรับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนซึ่งทำให้ไทยต้องเสียดินแดนอย่างแน่นอน คราวนี้เราจะไม่มีข้อแก้ตัวใด ๆ ทั้งสิ้น เรื่องนี้น่าเป็นห่วงนะครับ หากมติที่ประชุม เจ บี ซี ยอมรับแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนมิน่าล่ะ นายกถึงบอกว่า เราล้ำดินแดนเขมร นี่มันไปแอบตกลงกันตอนไหนก่อน อย่างนี้ทำให้ไทยเสียประโยชน์หรือไม่ เราต้องเสียดินแดนให้เขมรจริง ๆ หรือ น่าห่วงนะครับพี่น้อง ใครกันแน่ที่ได้ชัยชนะครั้งนี้ ความหวังอันใหญ่ยิ่งของคนไทย ไปทับบนไหล่ทหารซะแล้ว เชิญพี่น้องทุกคนร่วมกันคอมเมนต์แบบสุภาพหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารไทย และลงโทษคนคิดคด ทรยศแผ่นดิน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานชายแดนกันด้วยนะครับ